เชื่อไหมครับว่าตลอดสิบสัปดาห์ที่ผ่านมา สาวน้อยคนนี้ออกมายืนปากแถวมากที่สุด
น้ำไปอยู่ที่พลาซ่า
แต่ดูวันนี้รู้สึกไม่ชอบทุกอันที่หนูเต้นเลย
น้ำครูว่าน้ำเป็นคนไม่มีระเบียบในชีวิต
ก่อนเคยเชื่อในลิขิตฟ้า ปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา แต่ฝันไม่เคยถึงฝั่ง ผิดหวังในใจเรื่อยมา เพราะฟ้าไม่มี หัวใจ จะเลวหรือดีมันอยู่ที่คน จะดีหรือจนมันอยู่ที่ใจ ดินฟ้าไม่เคยลิขิต ชีวิตจะเป็นเช่นไร อย่าเลยอย่าไปถามฟ้า ให้ไปให้สูงที่สุดอย่างที่คิดฝันไว้กับใจ จะยากเย็นเท่าไร บอกใจว่าจะไม่กลัว ไม่รอให้ฟ้าดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่รอให้ฟ้าดินลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่และฝันตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟัน ไม่รอให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่เพียงแต่ฝันตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา ตั้งแต่ วันนี้ นี่คือชีวิต ลิขิต ของเรา ขอบคุณค่ะ ก็เมื่อกี้ แอบเห็นมีหลุดไปว่าเราซ้อมเพลงนี้ แล้วก็ร้องไห้ ตอนนั้นมัน ตอนที่เราซ้อมทุกๆครั้งเวลาที่เราอยู่ที่ห้องซ้อมหรือว่าอะไร ไม่เคยรู้สึกเลยนะจน ยืนอยู่ตรงนี้มีไมค์มี ear monitor มี band มีที่นั่งอาจจะไม่ได้มีคนดูเยอะเท่ากับตอนนี้ แต่หนูรู้สึกว่า มันมันก้าวมาไกลมากแล้ว กว่าจะได้มายืนจนถึงตรงนี้ ถ้าไม่มีพวกพี่ทุกคนก็ไม่มีวันนี้จริงๆ ใช่หนูไม่อยากร้องเพราะว่าหนูจะร้องไม่ดี แย่มากตอนที่หนูซ้อมแล้วหนูร้องไห้พี่ปิ๊กบอกว่ายังว่าทำไมมันร้องทุเรศจังเลย เอาหันไปมองมันพยายามคุมเสียงอยู่ โอเคค่ะ โอเค แต่ไฟตรงนี้สว่างมากเลยไม่ค่อยเห็นสีหน้าทุกๆคนแต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราแต่งตัวมาให้ทายว่าธีมอะไร ไอ ไอ บอกว่าความเป็นตัวฉันธีมอะไรคะ มันมันมันมีความความเป็นตัวเราเนี่ยมันมีหลายอย่างแต่ว่าสิ่งที่มันเห็นชัดที่สุดจากตัวเรา อะ อะไรนะ อะไรนะพูดอะไรนะ อ้วน เปิดไฟค่ะพี่ใครมันพูด มันไม่ยุติธรรมเลยเนี่ยหนูพูดกับใครอยู่ก็ไม่รู้ไม่มีใครหนูไม่เห็นหน้าใครเลยเนี่ย ใครมันจะด่าอะไรหนูก็ได้งี้ ให้เกียรติหน่อยคอนเสิร์ตเขาใหญ่ แต่ถ้าใครดักได้ไงอ๋อสวยสวย มามาอย่าโชว์เยอะควบคุมตัวเองให้ได้ อ่ะ เป็นร็อกเป็นร็อกอ่ะง่ายๆเป็นร็อกเออ เราเป็นคนตรงๆเป็นคนร็อกร็อก พูดจาร็อกร็อกแบบแบบดราม่ามาแล้วมาพูดแบบมันๆกันบ้างมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บินไปในท้องนภาให้ไกลจนลับสายตาเดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการมีใจเป็นห้องเชื้อเพลิงเพื่อเอาความฝันไว้เติมลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆและไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไปอ้าว Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ อย่าอย่าอย่า อย่าทำหน้าอย่างนั้นคนดี ฮ่าฮ่า คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้อีกกี่วัน เวลามีเหลือกันเท่าไหร่ คนเราจะมีลมหายใจอีกกี่ครั้ง ยังไม่รู้เลย คนเราจะมีสมองที่แตกต่างกัน เวลามีฝันได้มากมาย คนเราจะมีชีวิตแล้วไม่ได้ใช้ มันน่าเสียดาย ชีวิตจะเป็นแบบไหนคงต้องเลือกเอา ตัวของเราใจของใครของ ชีวิตจะเป็นแบบนี้คงไม่ว่ากัน ก็ชีวิตมันยังเป็นของเรา คงต้องเลือกเอา ตัวของเราใจของใครของมัน ชีวิตจะเป็นแบบนี้คงไม่ว่ากัน ก็ชีวิตที่อยากมีชีวิตที่อยากเป็นชีวิตที่มันเป็นของเรา แม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึงโอ้ ที่สุดทางมันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่อย่างน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังคงเดินต่อไป แม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจแม้ท้อแท้สักกี่ทียังมีหวังแม้พลาดพลั้งสักกี่ครั้งยังฝันไกลแม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบ ขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมเรี่ยวแรงยังเหลือก็ยัง ต้องฝัน เนี่ยแหละค่ะร้องเพลงไม่เคยได้ยินเสียงกรี๊ดหรอกต้องมาทำอย่างอื่นเอา ใครมีงานสำหรับโฟโต้บุ๊กเรียกได้นะคะ ดูแบบว่าโป๊ป่ะ ก็พี่คะอยู่นี่ ก็แสดงความเป็นตัวตนนะคะช่วงไอ อาจจะเป็นเราเป็นคนร็อกไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรมากมาย แต่ก็มีแต่ใจที่จะบอกว่ารักเธอทุกคน โอ้ yeah ช่วงหลังๆนี้เสี่ยวเบาๆนิดนึง ฮะ พี่เปิดไฟเอ้ยไม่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 เปิดไม่เปิดไม่เปิด ไม่อยากเห็น ก็ เนี่ยหนูพูดไม่เป็นหนูอยู่คนเดียวหนูพูดไม่เป็นจริงตอนเนี้ยมันต้องเป็นช่วงที่หนูต้องล้างทุกคนเอาไว้เพราะว่าเขากำลังเตรียมของอยู่ เนี่ยพี่อย่าว่าหนูทีหลังนะ คะ มีจะอะไรจะพูดกับหนูไหม อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณวันนี้นะคะก็เป็น มีวันพิเศษเป็นวันพิเศษของบ้านหนูด้วยเบาๆ พูดให้นิดนึงเดี๋ยวเขาน้อยใจ เป็นวันครบรอบบ้านเราอ่ะขอเสียงปรบมือให้หน่อย ขอบคุณ คนที่ริเริ่มแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เดินก้าวเข้ามาในบ้านหลังเล็กๆของเราแต่ตอนนี้อาจจะใหญ่แล้วเพราะว่า คนอยู่ตัวใหญ่ คนไม่ได้เยอะแต่คนทุกคนตัวใหญ่หมด ค่ะก็ขอบคุณทุกๆคน หนูอาจจะไม่ได้แสดงออกอย่างหลายๆอย่างที่ทุกคนคาดหวังไว้แต่ว่า เฝ้ามองดูทุกคนอยู่เสมอ เหมือนที่ทุกคนบอกว่าก็คอยเฝ้ามองเราเติบโตอยู่เสมอ อ่ะ part part I ของหนูได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วแต่วันนี้มี I สองตัว ก็จะมาดูกันว่าอีกคนนึงเขาจะเล่าเรื่องราวออกมาเป็นยังไงบ้าง ขอเสียงปรบมือให้กับสาธิดาค่ะ